ขอโทษค่ะ
เอ่อมีนโยบายวางแผนบริษัทยังไงบ้างคะ
จะทำให้ล้มละลายไวที่สุด
นี่คือโปรเจกต์ใหญ่เลยใช่ไหมคะบอส
ใช่การเงินคือเราจะโกงแบ่งกัน แล้วบริษัทเอาสิบเปอร์เซ็นต์
ได้
วันนี้เราเราสามารถฟอกเงินได้เลยไหมคะหรือว่า
แล้วเรา
ได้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 พรุ่งนี้คือเราจะจัดการเลยคือผมจะกินคนเดียวเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแบ่งให้พวกคนคนละเปอร์เซ็นต์
ได้ค่ะได้
ฮัลโหล
เออว่าไง
จะเข้ามาตอนไหน
เข้ามาไหน
มาเข้ามาออฟฟิศเนี่ย
ทำไม
จะสัมภาษณ์งาน รู้ไหมว่าเขานัดกี่โมงพี่มากี่โมง
อ๋อ
พี่ว่ากี่โมงแล้วเนี่ย ถ้าพี่มาผมไล่พี่ออกเป็นคนแรก
ได้ได้ได้เดี๋ยวต้องต้องต้องขอโทษคุณมิวด้วยจริงๆนะครับ
ครับ
พอดีมันไม่มีใครแจ้งผมเลยครับ
เอช อาร์ คืออะไร เอช อาร์ คืออะไร
บอสค่ะ
ตอบค่ะ เอช อาร์ คืออะไร
ฮะ
ฝ่ายบุคคล เอชอาร์
อ๋อ
มันเปิดกล้องไง
ห้าเก้าศูนย์สามค่ะ
ฮัลโหล
อืมฮัลโหล
ครับครับ เอาห้ำกับข้าวปลาย่างละสุดเอาห้ำกับข้าวปลาย่างละสุด เดี๋ยวสิเอาไปเกียร์ไก่ โอเค เข้าไปเครื่องสอบธุรกิจเข้ามา เอามาสอบเงี้ยเลยมันบอกเข้าไป
งานครับ
โอเคครับเอามาให้อายเลยข้าวเปลือกว่าเอา
หน้าปั๊มอ่ะ
กูคุยธุรกิจพันล้านอยู่มึงมาบอกเรื่องเข้าไปกับกูนี่ กูอยากอายคนรู้จักบ่ เอามาเลยสองถุงสองสอบ เอาห้ามอีกสอง เออสอบไง
โอนเงินให้แน่สี่ร้อยแปดสิบ
โอเค